สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะมื้อนี้เดี๋ยวอีลาจะพาทุกคนนะคะ ไปเลาะวาริชภูมิกันว่ามื้อนี้จะไปไสแหน่เพราะมื้อนี้มีภารกิจค่อนข้างจะหลายแนวนะคะเดี๋ยวไปหากินข้าวเทงพร้อมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยนะคะ ไปเลาะวาริชนำอีลากันไปกันค่ะวาริชก็คืออยู่จังหวัดสกลนครนะคะ ทุกคนโอเคไปเลาะกันดีกว่าค่ะ ซื้อกล้วยทอดอีกแล้ว
เดียวนะครับ ย้ำวันนี้วันเดียวบริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นโดย
พาพี่จอนมาซื้อเสื้อนะคะทุกคนอยู่ร้านไทยอาภรณ์เดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะที่นี่ พาเลาะวาริชหนึ่งวัน
วาริชก็มีคาเฟ่เยอะอยู่นะคะทุกคนตรงนี้จะเป็นร้านต้นอ้อยคาเฟ่นะคะ ส่วนฝั่งทางนี้จะเป็นศูนย์ราชการค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจนะคะกรมที่ดินที่ว่าการอำเภอนะคะ อยู่ตรงนี้หมดเลย นี่ก็บรรยากาศซอยนี้ค่ะ
มากินก๋วยเตี๋ยว เมนูวันนี้นะก็มากินกับพี่จอย จานใหญ่มาก เซ็ตเลยค่ะ ทุกคนดู ไม่ได้ปรุงเลย เรามากินชานมไข่มุกต่อ เลาะอยู่ตั้งแต่ก่อนเที่ยง ตอนนี้จะบ่าย 2แล้ว ยังไม่ได้เข้าเฮือนอยู่ทุกคน แต่มันจะเสร็จภารกิจเลย ไปร้านยามาแล้ว แล้วก็จากนั้นก็มือนะคะทุกคนแวะซื้อชาไข่มุกกิน
มันไปหมดที่นี่แล้วจ้ะ คนสวยละค่ะ ขยับเด้อค่ะ คนสวยนะ
ซื้อกับแม่ค้าคนสวย
10 บาทจ้า
ไม่ได้เอาละนี่แม่ส่งให้แล้ว
มาเลยค่ะ
เครื่องแกงหน่อไม้จ้ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน จั่งใดคลิปนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบพาเลาะนะคะ เพราะอีหล่าไปเลาะมานะคะทุกคน จั่งใดก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามช่องสีนุ่นสาวภูไทด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย ถ้าอยากให้เลาะไปตรงไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคน ถ้าผู้ใดอยู่วาริชภูมิก็คอมเมนต์บอกอีหล่าได้เด้อ บ๊ายบาย